ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับ วันนี้คุณปิยวัฒน์วินสุวรรณนะครับ อ่าป๋าปิของเรานำอาสามาดูการสาธิตการเลี้ยงกบนะครับ วันนี้ก็เราก็บูรณาการกับทางกศนนะ บ้านแม่หาดนะครับ เมื่อวานของบ้าน wianghaeng นะครับ วันนี้ของบ้านแม่หาด และพรุ่งนี้ก็ของบ้านป่าไผ่นะครับ ก็คงจะมีที่เดียวของ จังหวัดเชียงใหม่นะครับ ที่ที่ทำกิจกรรมต่อเนื่องในหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงนะ นี่ไม่ได้โม้นะครับ นี่ครับ <laughs> นี่ครับป๋าปี้ขับมานะครับ อันนี้เพิ่งไปอำเภอเคลื่อนที่มานะครับ เนี่ย มาทำหลายอย่างครับ มีสองคนนะตอนนี้สองคนครับ อีกคนหนึ่งก็ไป ประชุม ที่เชียงใหม่ภูคำนะครับ นี่ถึงแล้วทางเลี้ยวเลยนะครับ เมื่อกี้ก็ประชุมประชุมเรียบร้อยแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้เราก็มาดูการสาธิตนะ ทำบ่อ โอ้ทางครับนี่ครับ เดี๋ยวเราหยุดถ่ายก่อนนะครับ เดี๋ยว ไปถึงจุดสาธิตแล้วก็ค่อยไหนวะอ๋อถึงแล้วถึงแล้วตรงนี้เองนี่ครับ เดี๋ยวเราหาที่จอด ตอนนี้เรามาดู จุดสาธิต การเลี้ยงกบนะครับ ตอนนี้เรายังไม่เห็นคนเลยนะครับ เห็นแต่รถนะฮะ บ้านแม่หาดนะครับ หมู่ที่หนึ่งตำบลเมืองแหงครับ โอ้ต้องเดินไปอีกไกล ครับเดินมาแล้วครับ ข้ามาตรงจุดสาธิตนะครับ อ๋อเจอกันแล้วครับ อ้อม อันนี้ ถังเก็บน้ำ อ๋อมาแล้วครับ <laughs> สวัสดีครับผม ครับผม <laughs> ในช่วงรอ การทำ บ่อเลี้ยงกบนะครับ ก็นี่เราก็ไปดู เล้าเป็ดก่อนนะครับ อันนี้ครับ นี่นี่ของ ชาวบ้านนะครับ มีเป็ดอยู่กี่ตัว สามตัว ครับ อันนี้บ้านเป็ด <laughs> นี่บริเวณนะครับ ก็มีต้นมะละกอนะครับ อันนี้ เป็นที่เล่นน้ำ สระน้ำของเป็ดนะครับ เนี่ย
หลายบ้านก็
อันนี้นี่เป็น อะไรเอ่ย เนี่ยก็
บ่อกบ
บ่อกบนะครับ
กำลังจะตีตะข่าย
บ่อ บ่อด้วยและและเล้าด้วยนะครับเล้าเล้ากบ
กินกบหมดก็เป็นเล้าเป็ดไปเลย
เลยครับ
ไปเล้าไก่ไปเลย
อันนี้
เล้าไก่
อันนี้นี่สูตรใครดิ
สูตรเนี่ย
อ๋อฮะ
สูตรผมเอง
สูตรอ๋อสูตร
<laughs> สูตรดั้งเดิม
รู้ว่าสูตรเองเห็นกัน
สูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมเดี๋ยวจะมีกะละมังนะครับกะละมังคือคือสระน้ำนะครับสระน้ำของกบนะครับ
สระสระว่ายน้ำของกบ
แล้วก็ทำ
เอาไว้ให้มันไข่
ตามหลักสระต้องใหญ่กว่านี้หน่อยนึงอันนี้สระมันเล็ก
อ๋อ ทำเป็นเล้านะฮะเล้าแล้วก็เอา นี่ครับ
มันเลี้ยงแล้ว
มุ้งมุ้งเขียวมุ้งเขียวนะ
เขียวล้อม
อ่ามุ้งเขียวล้อมนี่นะครับ
ล้อมไม่ให้กบมันออก
เขียวที่ไหนสีฟ้า
อ่า
สำเร็จมาหลายรุ่นแล้วนะสองสามรุ่นแล้วนะเนี่ย
แล้วก็ปล่อยตรงนั้นนะครับ
จ้ะ
ให้สีมันเข้ากันเนาะ
อ่านี่นี่ดูหลังคานะครับหลังคานี่ไม้ปีกทั้งนั้นเลยเลยครับ
มันวัดผลสำลิดเธอไปที่วัดผลนั้น
อันนี้ประยุกต์ประยุกต์ครับว่า
แบบพอเพียงอ่ะ
และเอ่อแล้วแล้วแต่บ้านใครจะเป็นเสาอะไรนะครับ
หาเอาตาม
ไม่ใช่หมด
ตามมีตามเกิด
ทำแบบ
นี่ก็อ่ะ
ทำแบบง่ายๆนะครับ
คือใหม่อ่ะ
อันนี้เลี้ยงได้กี่ตัวตัวเนี้ย
อันนี้ได้ประมาณเกือบสามร้อยตัว
โอ้เกือบสามร้อยเลยเหรอ
ครับ
โอ้นะครับ
แล้ว
โอ้เวลามันโตไม่
นี่นี่ทางกศน
แล้วห้องผสมพันธุ์อยู่ไหน
ห้องผสมพันธุ์ไม่ได้ทำครับ
ใจดีครับ
อ๋อ
ครัวเรือนละหนึ่งหนึ่งร้อยใช่ไหมกี่ครัวเรือน
สามสิบหรือสี่สิบ
สามสิบครัวเรือนโอ้
ตัวผู้หมด
สามพันตัว
ตัวเมียหมดหรือตัวผู้หมด
นะครับ อันนี้นี่นี่ป่าปี้นะครับ
เอาค้ากัน
อ๋อตัวเมียหมดแล้วนะครับ
สมพันธุ์ไหมหรือว่าพอโตกินหมด
ถ้ามันใหญ่เดี๋ยวจะให้เกียรติมาสอน
ก็เมื่อกี้ผม
ไม่ไม่
ผสมพันธุ์
บอกแล้ว
ไม่ว่าตัวอะไรก็แล้วแต่โตขึ้นก็กินหมด
บอก บอกให้ต่อยอด เมื่อกี้บอกให้ต่อยอดแล้ว
อ๋อ ให้ต่อยอดด้วยนะครับไม่ใช่ว่า
ถ้าไม่ผสมพันธุ์ก็
เลี้ยงสามร้อยเออเลี้ยง
ตัวที่สม
เลี้ยงร้อยหนึ่งนี่ขายหมดนะครับต้องทำเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ด้วย
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
นะครับ
พอมาโตเราก็จะประสานกับกลุ่มน้ำพริกลาบ
ครับตอนนี้ก็ ขึงมุ้ง เขียวนั่นนะครับ นี่ฮะ ช่วยกันทำนะแป๊บเดียวนะครับ ก็ข้างในก็ไม่มีอะไรนะครับก็พื้นที่โล่งๆแล้วก็มีกระมังอยู่ หนึ่งอันนะครับ เอาไว้ใส่น้ำแล้วก็ ให้กบเล่นนะ แล้วก็มุ้งมุ้งที่ขึงนี่ก็เพื่อเพื่อให้ไม่ให้ กบ เนี่ยกระโดดออกนะครับ แล้วก็กันงูกันอะไรด้วย นะ นี่ก็ประมาณสามร้อยตัวนะครับ แต่เราคงจะให้แค่ หนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยนะครับ เป็นรูปเป็นร่างแล้วครับ รอกบใส่อย่างเดียวนะครับนี่เป็นการทำ คอกกบ บ่อกบนะครับ บ่อ บ่อก็มีหลายสูตรนะครับแล้วแต่ว่าแต่ละที่เขาจะทำยังไงบางที่ก็ใช้ยางรถยนต์นะครับเขาเรียกกบกบคอนโดนะฮะ แต่ที่นี่จะเป็น อ่าเหมือนเล้านะฮะเหมือนเล้าไก่เล้าเป็ดอะไรพวกนี้นะครับ คือหลักง่ายๆก็คือ ใช้ อ่า ตะข่ายนะครับตะข่ายที่กบออกไม่ได้แล้วก็ ศัตรูของกบเข้าเข้ามากินไม่ได้นะครับ นี่นะฮะ นี่ครับถึงขั้นถึงขั้นตอน กบ ข้างๆมุ้งนะครับ
มีเอกสารตำราไหม
ตรงนี้นะครับทำให้มันมุ้งตึงนะครับมุ้งตึง
อันนี้ตำรา
อ๋อตอนนี้ใช้ไม้เย็บด้านข้างด้วย
ดีอ่ะ
เล้าเล้ากบนะครับสูตรเล้าไก่แล้ว <laughs> นี่นะครับ
หมดเลย เดี๋ยวผม
ที่พักผ่อนนะครับอันนี้ครับเตรียมเอาใส่ข้างในนะครับก็ เป็นบ้านบ้านของกบนะครับ <laughs> นี่นะ
โฮมสเตย์
โฮมสเตย์ <laughs> โฮมสเตย์กบนะครับจะใช้ยางรถยนต์ก็ได้นะครับ
กบแบบไหน
อันนี้
แบบเล้าไก่
ชาวบ้าน แบบใส่คอก
แบบคอกนะครับ
แบบคอก
อ๋อ
คอกกบ
กบทำความผิดนะครับต้องใส่คอก <laughs> ดีครับ เราไปดูใกล้ๆนะครับข้างในครับนี่ครับ อันนี้อันนี้ สระว่ายน้ำมาแล้วครับนี่ครับโฮมสเตย์โฮมสเตย์กบนะครับนี่ครับ
ทำ springboard นะครับให้กบกระโดดลงไป
อ๋อนี่เอาไม้รองหน่อยหนึ่งนะครับ ทำโฮมสเตย์แล้วครับตอนนี้ครับ นะฮะ
อยู่ที่ไหนคอนโด
เอายางรถยนต์ก็ได้นะครับเนี่ยแล้วแต่ว่าใครมี
เอากบกบน้ำมาใส่กับหมอ กบมันจะหลบอยู่ในนี้
วัสดุยังไงนะครับ
ใส่น้ำก็
เอาไม้ปีกก็ได้ครับ นี่ฮะ
รู้นี่ค่ะ
อันนี้เพิ่งเพิ่งแกะจากราคาบ้านมาแล้ว
ไปช่องเรื่องปากีฟู
นะครับ นี่คนมาดูสาธิตเยอะครับอันนี้นี่ครูเอนะครับนี่ครูเอนะครับเจ้าของโครงการนะครับ สนับสนุนทุกอย่างนะครับพอชออยู่ที่ไหนไปทั้งนั้นนะครับ นี่ข้าวฟรี แลกข้าวก็เอาครับ นี่เราถอยมันนิดหนึ่งครับเพราะว่าได้เกะกะเขานะครับ พวกที่ไม่ทำงานนะครับนี่ก็ถ่ายรูปอย่างเดียวแล้วครับ <laughs> นี่ป๋าปี้ป๋าปี้นะครับ เจ้าของหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงบ้านแม่หาดนะครับตรงนี้นะครับ ได้กี่วิธีนะ เวทีหมดแล้วยัง
เหลือไว้ที่สุดท้าย
อ๋อเหลือวิธีสุดท้ายนะครับ
ประเมินความสุขมวลรวม
อ๋อเหลือประเมินอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวเราจะมีประตูด้วยนะครับ
เลี้ยงแบบผสมอ่ะ
ประตูเราจะทำแบบรีโมทนะครับ
เวลาเปิดประตูไปมันบ่โดดหนีไปกะ
ฮะ
ฮะ
มาโดดมันก็จะโดด
อ่า มันเห็นคนมันก็วิ่งหนีแล้ว <laughs> นี่ประตูนะทางเข้าแล้วครับ เราจะมีกรอนด้วยนะครับ มีจะมีกุญแจเลยนะ
เป็นแบบเซเว่นครับ
เออ
ไม่ได้เขียนเลย
นี่ครับ บริเวณจุดสาธิตการทำบ่อกบนะครับ บ้านแม่หาดนะครับ วันนี้เราจะทำสามจุดนะ <laughs> เราคงจะถ่ายแค่แค่บ่อเดียวนะครับ เมื่อวานของบ้าน wianghaeng ก็ทำสามบ่อนะครับ พรุ่งนี้บ้านป่าไผ่อีกสามบ่อนะครับ นี่ฮะ ก็ตอนนี้มาดูข้างในเลยนะครับ ข้างในบ่อนะครับ ตอนนี้เราทำโฮมสเตย์ไว้สี่หลังนะครับ หลังที่หนึ่งยาวนะครับ เป็นคอนโด หลังที่สองก็คอนโด วันที่สามนี่เป็นบ้านเดี่ยวนะครับ บ้านเดี่ยวนะฮะนี่ฮะ กระมังก็มันเล็กไปนิดหนึ่งครับที่จริงต้องใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งนะฮะ ก็ หลักๆก็คือจะมีพื้นที่ให้ให้กบอยู่นะครับ แล้วก็ มี น้ำนะฮะมีน้ำให้ให้กบเล่นนะครับ แล้วก็มีที่พัก
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเปิด
อาจจะเป็น ใต้กระเบื้องอย่างนี้นะฮะคอนโดคอนโดเขาที่ที่อยู่เขานะครับ ก็ประมาณนี้บริเวณก็รอบๆ แล้วก็มีมุ้งนะครับ มุ้งกัน กันกบออกแล้วกัน ศัตรูเช่นงูอะไรต่างๆนี่ ไม่ให้เข้ามากินนะครับ
ดินถมข้างในด้วยนี่นี่ยังไม่ถมดินเลย
อ่าตอนนี้ก็ถมดินนะครับ ทำให้ตึงนะครับ ตึงนะครับนี่ครับ
ข้างในด้วยนะ
นี่ฮะ
ถมข้างในนะช่วยพลอยต้องถมข้างในก่อน
ตอนนี้เราก็ เป็นบ่อกบที่ค่อนข้างจะสมบูรณ์แล้วนะครับตอนนี้ครับ แต่ตอนนี้บ่อกบแล้วครับเราก็มีกิ้งก่าอยู่ตัวหนึ่งครับตรงนี้นะครับ
ยังไม่ใส่ครับ
เนี่ยเคยเห็นกิ้งก่าไหมครับนี่ครับเราไม่ได้เลี้ยงกิ้งก่านะครับ
ไปล้างก่อนดีไหม
หัวเขียวเลยเนี่ย
มันมีกลิ่น
ลองดูมันจะกล้า ไหมฮะเราอ๋อหนีไปแล้วครับ เนี่ยเราไปดูบ่อกบต่อ เรียบร้อยแล้วครับนะฮะก็เหลือ
สิบแปดไม่ได้
ตกแต่งนิดหน่อย นะครับ เสาต้นนี้ขรุขระนิดหน่อยฮะอาจจะปีนขึ้นได้นะครับ นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับ คอนโดสี่หลังนะครับ <laughs> พร้อมสระว่ายน้ำนะครับ นี่นะครับ พื้นที่ประมาณกี่ไร่น่ะ สองร้อยไร่นะครับ นี่ครับ เจ้าหน้าที่กำลังกำลังเติมน้ำ
ตัวสบายเลย
อ่าในปาปิก็ สำเร็จภารกิจแล้วนะครับ เดินทางกลับนะครับอ๋อกินข้าวก่อนกินข้าวก่อนนะครับไปกินข้าวที่วัด แม่หาดนะครับวันนี้ เราเข้าไปข้าวกล่องนะครับ ฟังเพลงฝรั่งอีกต่างหากนะครับ หน้าตาไม่ให้เลยนะครับ ของปาปี้นะครับ <laughs> วันนี้ก็ จบโดยบริบูรณ์สาธิตการทำบ่ออ่ะยังไม่
ยังครับยัง ยังครับ กบยังไม่มาครับกบ
อ๋อก็ยังไม่มานะครับ
กบกำลังผสมกันอยู่
สองพันอยู่นะครับ หางยังไม่หางยังไม่หมด นี่ครับ ถนนถนนนะครับ เนี่ย
เป็นพื้นที่ทุรกันดารครับ
ใครอยากมาก็มานะครับ ไม่แหงนะครับ อันนี้ท้าทายให้มานะครับ <laughs> สนุกครับสนุกสนุกสนานวันวันหนึ่งก็ ไม่มีอะไรครับ ถ่ายรูปอย่างเดียว <laughs> เนี่ย เอาละถึงเวลากินข้าวแล้วนะครับ นี่บริเวณวัด แม่หาดนะครับ ข้าวกล่องข้าวกล่อง นี่ครับ